สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กวางจะพาทุกคนมาอยู่ที่งาน Thailand Herbal Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ กับงานมหกรรมสมุนไพรครั้งที่ ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ปราชญาเวลเนสของเราก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะนำสมุนไพรดีๆค่ะ และก็ภูมิปัญญาไทยนะคะ รวมถึงแพทย์แผนจีนค่ะมาให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะว่าด้านในมีอะไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราเดินเข้าฮอลล์ที่ สิบเอ็ด มาแล้วนะคะ นี่ค่ะก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเลย เจอเจอกับนะคะบูธของปราชญาเวลเนสค่ะ ด้านแรกเลยนะคะ ที่เราจะพามาดูกันค่ะอันนี้ค่ะ เป็นการตรวจแมะนะคะ ตรวจสุขภาพค่ะ กับแพทย์แผนจีนนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าการตรวจแมะเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เขาจะบอกว่าร่างกายของเราตอนนี้ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ บางท่านอาจจะนอนน้อยเครียดหรือมีภาวะต่างๆ ใช่ไหมคะ แน่นอนเลยค่ะว่าเราจะมีแพทย์แผนจีนผู้เชี่ยวชาญนะคะ แห่งปราชญาเวลเนสของเราเนี่ยค่ะ ให้คำแนะนำแบบใกล้ชิดตัวต่อตัวเลยค่ะ โดยที่ทุกคนนะคะ เพียงแค่เข้ามาค่ะ ตรงจุด information ก็ทำการลงทะเบียนค่ะ แล้วก็รอคิวค่ะ สามารถที่จะตรวจได้เลยค่ะ ตั้งแต่เด็กนะคะ ไปจนถึงผู้สูงอายุค่ะ อยากจะทราบว่าสุขภาพของเราเนี่ยมีอะไรต้องปรับต้องเสริมนะคะ ก็ให้คุณหมอเนี่ยคอยแนะนำให้ค่ะ และก็แน่นอนเลยค่ะว่าหลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็มีค่ะผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะ ค่อนข้างจะหลายรายการเลย เพราะว่าปราชญาเวลเนสของเราค่ะ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรายใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่งออกทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่บูธของปราชญาเวลเนสของเราค่ะ ยังมีบริการให้ดื่มชาฟรีกันด้วยนะคะ ลองเข้ามาสัมผัสรสชาตินะคะ ของสมุนไพรจีนกันได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าวันนี้ดื่มแล้วถูกใจค่ะ สามารถรับโปรโมชั่นได้ค่ะ สามารถมาเลือกกันได้เลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ชาพรีเมียมค่ะ เพราะว่าที่ปราชญาเวลเนสของเราค่ะ มีมากกว่า สิบ สูตรให้คุณได้เลือกลิ้มลองค่ะ ส่วนใครที่ชอบความเย็นชื่นใจนะคะ กวางก็จะมีเมนูเครื่องดื่มเย็นๆแนะนำด้วยนะคะ กับชาสมุนไพรจีนค่ะ สูตรต้นตำรับของแพทย์แผนจีนนะคะ โดยที่นี่เนี่ยก็จะมี Oriental ค่ะ ช่วยปรับหยินหยางในร่างกายค่ะ ชาจักรพรรดินะคะ และก็จะมีมูนไลท์นะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ช่วยลดนะคะ ในเรื่องของอาการปวดประจำเดือนได้ค่ะ อีกทั้งยังมีเลสลี่นะคะทำให้คุณผ่อนคลายสดชื่น หลับเต็มตื่นอารมณ์ดีค่ะ อยากเลือกสูตรไหนอยากชิมสูตรไหนมารับความอร่อยได้เลยนะคะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับแก้ว limited ค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ ที่บูธของปราชญาเวลเนสค่ะ อยู่ฮอที่ สิบเอ็ด ค่ะ เดินเข้าประตูมาเจอเจอกันได้เลย บรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ ได้เข้ามาร่วมสัมผัสกันเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าที่บูธของเราจะมีกิจกรรมความพิเศษ จากการสาธิตหัตถการต่างๆ ของแพทย์แผนจีนและแพทย์แผนไทยค่ะ ก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ กับ Thailand Herbal Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม จนถึงวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ เจอกันได้ทุกวันเลยนะคะ ที่บูธของปราชญาเวลเนสค่ะ